สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูว่าหลังจากที่ต้นบุษราคัมเหลืองเนี่ยได้กินปุ๋ยนะครับ เอ่อ เราให้พร้อมกันนะครับ การสเต็ปการเจริญเติบโตมันก็จะค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับ แล้วมาดูว่าไอ้ความพร้อมเพรียงที่ที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นลักษณะไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ต้นหัวแถวก่อน ต้นนี้นะครับ ใบล่าสุดเนี่ยคือใบนี้ ซึ่งซึ่งมีความด่างเกิดขึ้น แต่ว่าสังเกตว่าใบเนี่ยยังยังยังอ่อนอยู่ ยังไม่โตเต็มที่นะครับ นี้เมื่อให้ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ก็ก็บริเวณลำใหม่เนี่ยก็เริ่มมีมีความคมเกิดขึ้นก็คือเริ่มเริ่มที่จะตั้งท้องแล้วนะครับ ทั้งทั้งที่ใบยังไม่ไม่เต็มเต็มที่ แต่ว่าต้นนี้มันเป็นต้นใหญ่นะครับ มันเป็นต้นใหญ่ เพราะฉะนั้นมันต้องมันคงต้องใช้ใช้ใช้สารอาหารเยอะนะครับเลยใช้ไม่สามารถที่จะใบใหม่ไม่ไม่สามารถที่ออกมาได้ นี่ดูต้นต่อมานะครับขยับตามลงมา ต้นนี้ ต้นนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน ใบบนสุดนะที่กลางแล้วเนี่ยก็คือใบนี้นะครับ ก็ยังเงาเงาอยู่นะครับ ก็คือยังกลางไม่เต็มที่ ทีนี้ดูหลอดของเขานะครับ ก็จะเกิดหลอดใหม่หลังจากที่ได้ปุ๋ย เห็นเนาะนะครับ นี่นะฮะ อันนี้เราก็ดูต้นต่อไป ก็คือให้ดูความเปอร์เซ็นต์ความน่าจะเป็นที่เกิดขึ้นนะครับ เนี่ย นี่อีกกระถางหนึ่งนะ ผมจะเรียงไปเป็นกระถางกระถางนะ ไม่ได้แยกกัน ก็เดินดูเป็นทีละกระถางไปเรื่อยๆ อันนี้มีใบใหม่กำลังกำลังขึ้นแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าก้านนี้คือก้านใหม่ล่าสุดนะครับ ก้านใหม่ล่าสุด แล้วก็ใบนี้เริ่มบานละนะครับ นะ ก็คือใบใหม่ ให้เห็นว่าใบใบล่าสุดยังไม่กางเต็มที่ แล้วก็ใบใหม่ก็เริ่มขึ้นมาละดูกระถางต่อไปนะครับ กระถางนี้ นี่คือใบล่าสุดนะครับ ก็ยังไม่ขึ้นใบนะ แต่รูปๆดูแล้วก็มีเหลี่ยมๆขึ้นมาแล้วนะ ถ้ามองดูก็อาจจะเห็น เห็นว่ามัน มันมีอะไรครับ มันมันมีเหลี่ยมขึ้นมาแล้ว แล้วก็มี มีอะไรนะครับ มีมีความว่ามันจะขึ้นเป็นใบขึ้นมาใหม่ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ครับ ดูต้นต่อไป มากระถางนี้ กระถางนี้ นะครับ ใบนี้ใบนี้คือใบล่าสุดนะครับก็ยังไม่ตึงเต็มที่ แต่ว่ากระถางนี้ก็ลักษณะเดียวกันก็คือ ก็คือขึ้นขึ้นเหลี่ยมแล้วเห็นเห็นเห็นขาวๆไหมครับ เห็นขาวๆอยู่เนาะ อ่า มันกำลังจะขึ้นเนี่ยกดลากรูปๆดูมันจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับกำลังจะขึ้นแตกใบใหม่ นี่คือกระถาง เข่งไม่ใช่กระถางเข่งเข่งถัดมานะครับ ต่อมานะครับมันก็เป็นทางนี้ต่อมา กระถางนี้ กระถางนี้ก็คือใบนี้เข่งนี้คือใบนี้ใบใหม่ อันนี้ดูเขาก็แทงหลอดมาแล้ว นะครับแทงหลอดมาแล้ว แทงหลอดมาให้ นะครับ อ่า ก็คือ บุษราคัมเนี่ยถ้าเราให้ปุ๋ยนะครับ ให้ปุ๋ยอย่างดีเนี่ย มันก็จะได้กินปุ๋ยนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดเดือนพฤศจิกายน นะครับยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายน หมายถึงอากาศมันก็เย็นๆนะครับแต่มันก็กินปุ๋ยได้นะครับอันนี้อันนี้คือใบ อันนี้คือใบล่าสุด นะครับใบล่าสุด แล้วก็แทงใบใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับแทงใบใหม่ขึ้นมาแล้ว โอเคนะครับต่อมา กระถางนี้ไอ้เข่งนี้ต่อมา เข่งนี้ใบล่าสุดคือใบนี้ นะครับก็ด่างเหมือนเดิม อันนี้ก็ มีอาการคล้ายๆกันก็คือ ก็เริ่มมีมีมีเหลี่ยมๆเหมือนแทงหลอดขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคนะครับก็ยังไม่ขึ้นนะยังไม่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 ทะลุออกมา ครับ ต่อมานะครับก็มาเป็นกระถางนี้ กระถางนี้ กระถางนี้ใบล่าสุดคือใบนี้นะครับใบล่าสุดยังอ่อนๆอยู่นะครับยังไม่ตึงแต่ว่าก็ให้ ให้หลอดมาแล้ว ให้หลอดมาครับ โอเคต่อมา โอเคมาดูกระถางต่อไป อุ้ย กระถางนี้ครับ ใบล่าสุดคือใบนี้ อ่านี่ครับ แล้วก็แทงหลอดมาละ เดี๋ยวให้ดูหลอด หลอดออกมาละ อืม นะครับมีหลอดมาแล้วไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะครับ ต่อมา มาทางนี้ เข่งต่อไป ใบล่าสุดคือใบนี้นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรนะ ไม่มีแทงใบหลอดออกมาแต่ว่ามันก็มีมีมีอะไรมี มีตุ่มเกิดขึ้นแล้วเป็นเหลี่ยมขึ้นมาแล้วขาวๆนะครับพร้อมจะแทงแล้ว นะเพราะมันได้ปุ๋ยไป นะครับมันได้กินปุ๋ย เพราะเราให้พร้อมกันอยู่แล้วทั้งทั้งแปลงนะครับทั้งแนวเนี้ยที่ที่เรียงเอาไว้ โอเคต่อมาต้นต่อมา ก็คือต้นนี้นะครับต้นนี้ใบล่าสุดคือ คือใบนี้ ใบนี้ ใบนี้แล้วก็ออกออกใบใหม่แล้วนะครับ ไปเร็วเลยนะครับต้นต่อมาคือต้นนี้ อันนี้ต้นนี้ใบล่าสุดเนี่ยมันมีอาการที่ ที่ที่เหมือนคอมันเอียงๆอยู่แต่ว่ามันก็แทงหลอดใหม่มาแล้วนะครับนะครับ อ่าต่อมา ต้นนี้ ใบล่าสุดคือใบนี้นะครับแล้วก็แทงหลอดมาแล้วนะครับแทงใบแทงใบ นะครับต่อมา ต้นนี้ ใบล่าสุดคือใบใบนี้ นะครับแล้วก็แทง แทงใบใหม่มาแล้วโอเคนะครับต่อต่อเลยนะครับ นี่คือต้นนี้ อันนี้อันนี้เลี้ยงแบบธรรมชาตินะสีก็ยังให้ออก ชมพูหน่อยนะสวยดี ฟูมินนะครับ แล้วก็หลอดใบนี้คือใบใหม่ล่าสุดแทงหลอดไหมไปดูสิมีไหม มีไหมหาไม่เห็นอ่ะ เห็นใช่ไหมครับ กำลังกำลังจะพุ่งออกมากำลังพุ่งมาจากจากก้านของเขานะครับ นี่หลังจากที่ได้กินปุ๋ยนะผมให้เมื่อวัน ผมให้วันเสาร์ ก็คือวันนี้วันอังอังอังคารเนาะ พอดีไม่ได้รดน้ำสามวันนะครับ นะครับแล้วก็มารดน้ำวันนี้ อ่าแล้วก็มาเลยมาดู อันนี้ก็เหมือนกันใบเริ่มจะบานแล้วอันนี้อันนี้อะไรบุตรบุตรซ่อน บุตรซ่อนบุตรซ่อนลายอันนี้ใบล่าสุด นี้ใบใหม่ นะใบใหม่ ต่อมานะครับ อันนี้ใบล่าสุดแล้วก็แทงแทงใบใหม่ ต่อมานะครับ อันนี้ใบล่าสุดแทงใบใหม่ ต่อมา ต้นนี้ซื้อเข้ามาแล้วมันพักฟื้นอยู่เป็นใบใหม่มันจึงทดทดทดไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าแทงใบใหม่มาแล้ว นะครับแทงใบใหม่ อันนี้ก็เหมือนกัน ใบใหม่อยู่ไหน อ๋อใบใหม่คือใบนี้แล้วก็แทงใบใหม่ ใบใหม่ ล่าสุดแล้วก็แทงหลอดใบบานออกมาแล้ว ครับต่อมานี่เริ่มเริ่มเล็กลงเรื่อยๆเพราะพวกนี้ตั้งแม่ใหม่ นะครับก็ให้เห็นว่า ใบที่มัน เป็นใบใหม่ยังไม่กลางเต็มที่ก็แทงแทงแทงขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้อันนี้ก็ยังไม่มีอะไรอันนี้ก็ยังเป็น ตัวเดิมนะครับ ยังไม่ยังไม่เต็มที่ โอเค ตัวนี้ก็มีใบใหม่ ตัวนี้ยังเพราะว่าตัวใบใหม่ยังไม่เต็มที่นะครับ โอเคต่อมา ต้นนี้อ๋อใบใหม่อยู่นี่แล้วก็แทงหลอดใหม่อยู่นี่แล้วนะครับ อ่าต้นนี้อ่า เสน่ห์จันแดง มิ้นด่าง นะครับอ่า ก็ใบใหม่มา เป็นใบมิ้น ดูไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อยๆอ่ะต้นต่อมา นี่ใบใหม่ ใบใหม่อยู่นี่แทงแทงหลอดอยู่นี่ อ่าหลอดอยู่นี่เห็นไหม เห็นอยู่เนาะ โอเคครับ นี่ต้นหนึ่ง อันนี้อันนี้ก็เหมือนกันจันแดงฟูมินนะฟูมิน ซึ่งใบใหม่ออกมาแล้วเหมือนกันแล้วก็ใบใหม่ก็จะ น่าจะแบบเป็นเป็นสีออก มีออก เป็นสีอีกไม่ใช่สีเขียวนะครับนะเป็นจันแดง จันแดง ทีนี้มาดูข้างๆกันก็จะเป็น เอ่อ อะไรนะเซเลนใช่ไหม เซเลนก็กินปุ๋ยก็ให้ใบใหม่เหมือนกันนะ ให้ใบใหม่เหมือนกันนะครับให้ใบใหม่ โอเค โอเคต่อมา โอ้ย อันนี้อันนี้อันนี้ยังไม่เห็นอะไรเท่าไหร่นะครับ นี่อันนี้ใบใบใหม่ยังไม่ตึงเต็มที่มาดูอะไรนะ เอ่อ จันประกายทองเนาะก็ก็มีใบใหม่เกิดขึ้นเหมือนกัน โอเคใบใหม่ ครับแล้วก็ อันนี้เป็น จันดำโบราณเบอร์หนึ่งนะครับแต่ว่ามันเป็นมันเป็นต้นที่ลุ้น คือมันมีด่างแค่ใบเดียวนะคือใบนี้ซึ่งเดี๋ยวมันต้องทิ้งแล้วแหละเดี๋ยวผมต้องมาเก็บข้อมูลมัน แล้วก็รอลุ้นดูว่า มันจะเปิดด่างมาไหมซึ่งซึ่งยังไม่เปิดด่างมาให้แต่ว่าต้นเนื่องจากมันเขียวเนาะมันก็โตเร็ว นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีหน่ออยู่ตั้งสามหน่อเดี๋ยวมาลุ้นหน่อมันอีกทีว่า ว่าหน่อมันจะมีลุ้นให้ได้แค่ไหนนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับจะสังเกตดูก็มันมันก็จะมีใบใหม่มา มาอยู่ให้เห็นอยู่นะครับอย่างเช่นจัน จันอะไรนะเสน่ห์จันดำ ด่างชมพูครับต้นนี้ ต้นนี้ก็เหมือนกันก็มีใบใหม่เห็นใบใหม่ไหม เห็นไหมครับอันนี้ใบใหม่ ครับ แล้วก็ต้นนี้จันดำอีกต้นหนึ่งก็มีใบใหม่ ครับ คือมันมันกินปุ๋ยดีๆเนาะ นะครับ อันนี้ใบใหม่อยู่แล้วก็ก็ไม่ไม่ได้ ยังยังอ่อนอยู่ใบยังอ่อนอยู่แต่ถ้าใบไหนเริ่มแก่แล้วเนี่ยอย่างเช่นใบเนี้ย ใช่ไหมครับก็เกิด แทงแทงใบหลอดใหม่ใบใหม่ขึ้นมาให้ นะ ก็อีก อากาศเย็นๆหนาวๆนี่แหละครับมันก็โตอยู่ถ้าเราถ้ามันกินปุ๋ย นะครับ ถ้ามันกินปุ๋ย เนาะ อันนี้อีกต้นหนึ่งแทงไหมอ่าดู อืม แทงใบใหม่ ส่วน ต้นอื่นก็ก็โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย จะสังเกตว่า มันจะมีการ เอ่อแทงใบใหม่ให้หลังจากที่มัน มันได้ปุ๋ยนะครับ มันได้ปุ๋ย แล้วก็มันก็ใช้ปุ๋ยมันก็โตนะครับเพราะฉะนั้น เอ่อเราเรารู้อยู่แล้วว่าหนึ่งใบก็เท่ากับหนึ่งชิ้นตาหนึ่งตาที่จะเจริญเป็นต้นได้ เพราะฉะนั้น ถ้าคิดง่ายๆเนาะ เอ่อสมมุติว่าเราประเมินว่า หนึ่งใบ ตีเป็นเงินสมมติตีเป็นเงิน เหมือนที่เขา เอ่อเด็ดใบแล้วก็หั่นชิ้นตาเนี่ยหนึ่งชิ้นตาก็ประมาณสัก สมมุติห้าร้อยก็ได้สมมติตีตีเล่นๆห้าร้อยหรือว่าน่าจะเหลือสองร้อยหรือเป็นกี่ร้อยผมก็ไม่รู้นะ เราตีตัวเลขคูณง่ายห้าร้อย เพราะฉะนั้นเมื่อกี้นับดูเนี่ยมันจะมีใบเกิดขึ้นมาใหม่ ก็เป็นสิบนะ เป็นสิบใบเพราะฉะนั้นในหนึ่งอาทิตย์ถ้าเราได้ต้นนั้นต้นนี้เฉลี่ยอย่างละใบใบใบเนี่ย ถ้า ถ้าคิดแบบทำให้จิตใจมัน จิตใจมันดูรู้สึกมีความหวังใช่ไหมก็คือ ก็คูณห้าร้อยเข้าไปนะมันก็จะได้จำนวนชิ้นตาเพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งซึ่งหมายความว่าอันนี้คิดเข้าข้างตัวเองเพราะว่าโอ้มันออกมาด่างแน่นอนอะไรแต่ความจริงมันไม่ใช่ไงอาจจะอาจจะไม่ด่างหรืออาจจะไม่งอกก็ได้ แต่เราคิดเพื่อที่จะ เอ่อเหมือนกับโอ้ดีใจเนาะมัน มันงอกใบอันใหม่ให้ นะครับ กินปุ๋ยได้งอกใบใหม่ได้โอ้เรา เลี้ยงนี้ไปเดือนหนึ่งสามใบก็เดือนละพันห้าอย่างเงี้ยนะครับ คูณตัวเลขไปเลยโอ้โหอย่างนี้ นะครับก็ ใครเลี้ยงได้โตเร็วมีใบใหม่เพิ่มขึ้น ในเวลา ที่เร็วกับคนอื่นที่เขาเลี้ยงนี่ นะเวลาเท่ากันแต่เราใบเรามากกว่าหรือมากหรือว่าเท่าเขานี่ อันนี้เขาเรียกว่า เราก็ สามารถสร้างรายได้ ในอนาคตนะครับเพราะตอนนี้มันเป็นใบอยู่เนาะ เดี๋ยวให้มันแก่แล้วก็ค่อยว่ากันอีกที ว่าจะยกยอดหรือจะหั่นชิ้นตาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ขยันหมั่นดูแลให้ปุ๋ย นะครับให้ปุ๋ย ให้ยา นะครับ ให้ยากันเชื้อแบคทีเรียเชื้อรานะต้นไม้จะได้ สวยงามนะครับ ก็ ฝากช่อง YukiTopku ด้วยนะครับวันนี้ก็จะจบแค่นี้นะโชว์ว่า เมื่อบุษราคัมได้กินปุ๋ย เออลืมบอกไปนิดนึงปุ๋ยที่ให้นี่ก็คือ ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกที่หมัก แล้วก็ มีส่วนผสมของธาตุรอง อ่าแล้วก็ผสมนะแล้วก็ให้ไป แน่นอนพิสูจน์แล้วว่ามันยังด่างเหมือนเดิมนะมันไม่ได้หลุดด่าง คือมันเป็นที่ต้นของเขาเองนั่นแหละนะครับก็ ถ้ามันหลุดด่างมันคงหลุดทั้งหมดเนาะเพราะว่าผมให้ทั้งหมดอยู่แล้วนี่ใช่ป่ะ มันก็สม่ำเสมอมันอยู่ นะครับ ที่เจอก็พวกออกดอกอะไรเงี้ยก็หลุดด่างแล้วก็กลับมาด่างได้ละ เพราะฉะนั้น ก็ลองใช้ดูนะครับสำหรับ การทำให้ บุษราคัมที่เราเลี้ยงแบบ แบบธรรมชาติอย่างเงี้ยนะครับซึ่งไม้แข็งแรงมาก นะครับ เอ่อไม่มี คอโรคเน่าคอดินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับเพราะว่า ก็ระวังอยู่ก็ให้ให้ตัวสาร ป้องกันเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียนะครับที่ที่สวนผมใช้ก็คือสารที่ผม เอ่อจะใช้ว่าคิดเองก็คงไม่ใช่แต่ว่าใช้แล้วเจอตัวสูตรที่ใช้ได้เป็นประจำแล้วก็ตั้งชื่อว่าสารยูกินะก็จะฉีดให้เป็นประจำต้นไม้แข็งแรงไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลย ไม่งั้นมันจะ มันไม่มันไม่ใช่ <laughs> มันจะมันจะรกสวนขนาดนี้เหรอครับเห็นไหมมันเต็มไปหมดเลยเพราะมันไม่มันไม่ตายไง มันไม่ตายแล้วต้นต้นหนุ่มสาวเลี้ยงนะยังไงก็ไม่ตายแต่ถ้าต้นเล็กนี่โอเคมันก็จะยากหน่อยเพราะมันค่อยๆให้มันตั้งลำ นะครับ มันก็จะไม่เหมือนกันแต่ถ้าต้นต้นหนุ่มสาวนี่ตั้งแต่เคยเลี้ยงจันทร์ประกายดาว แล้วก็ใช้วิธีเลี้ยงจันทร์ประกายดาวมาเลี้ยงบุษราคัมเหลืองแล้วก็ภูมิน มันก็งามอย่างนี้แหละ นะถ้าไปดูย้อนหลังคลิปที่ผมทำเนี่ย มันมีแต่จะ มันมีแต่จะหนาตาขึ้นเนี่ยใบมันจะรกขึ้นรกขึ้นเรื่อยๆต้นมันจะแน่นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ เอ่องั้นก็ เอ่อ เล่าสู่กันฟังนะครับก็ ฝากช่อง YukiTopku ด้วย จากกรุณาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเพิ่มเพิ่มเพิ่มการมองเห็นเพิ่มยอดวิว นะครับ ขอบคุณมากครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ถ้าสงสัยอย่างไร นะถามสุดเดี๋ยวพิมพ์ตอบให้ได้ไม่ ไอเรื่องปุ๋ยไม่ไม่ไม่มีปัญหานะจะบอกได้อยู่แต่ตัว กันเชื้อรากับกันเชื้อแบคทีเรียนี้ อันนี้เป็นความลับอยู่นะครับเดี๋ยวไว้ให้พร้อมเผยแพร่ ก็จะได้ว่ากันอีกทีนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ